สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับวันนี้ผมก็จะมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารจานด่วนครับซึ่งเราจะนำกล้วยมาหมักแล้วเกิดจุลินทรีย์ครับหลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรเช่นการพ่นลงทางดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุยสังเกตไหมครับว่าบริเวณกอกล้วยมันจะมีความร่วนซุยเนื่องด้วยว่ามันจะมีจุลินทรีย์ครับที่จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็กล้วยนี่เป็นพืชที่อวบน้ำบริเวณที่ปลูกกล้วยมักจะมีความชุ่มชื่นอยู่เสมอนะครับแล้วก็เราสามารถนำไปพ่นทางใบพืชเพื่อเร่งการเจริญเติบโตหรือว่าจะนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปหมักน้ำหมักผลไม้หรือว่าหมักปุ๋ยต่างๆหรือว่าพ่นลงกองปุ๋ยคอกจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะไปเร่งย่อยสลายพวกวัตถุอินทรีย์ถ้ามีประโยชน์ขนาดนี้ติดตามครับ โดยในการเลือกกล้วยมาทำจุลินทรีย์นะครับให้เลือกต้นกล้วยที่มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเปรียบเทียบความสูงของผมนะครับโดยผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ผมก็เลือกกล้วยต้นนี้นะครับซึ่งมันจะไม่อ่อนหรือว่า ไม่แก่จนเกินไปครับเวลาสับก็สับให้ติดรากมาด้วยอย่างนี้สาเหตุที่ให้สับเอารากกล้วยมาด้วยหรือว่าตัวหน่อกล้วยด้านล่างมาด้วยเพราะว่าจุลินทรีย์มันจะอยู่ในดินซึ่งดินมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันจะเกาะอยู่ตามรากของกล้วยนะครับฉะนั้นเราจึงต้องจำเป็นในการสับเพื่อให้หน่อเพื่อให้รากเนี่ยมันติดมาด้วยหลังจากที่เรา สับมาแล้วก็ล้างดินออกเหมือนที่ว่าครับหลังจากนั้นก็วัดขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม ฟุตแล้วก็ตัดประมาณนี้เราจะเลือกเฉพาะส่วนตั้งแต่ต้นกล้วยลงมาหารากกล้วยส่วนตัวที่เป็นใบก็สามารถ เอาไปสับเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ หลังจากที่เราได้กล้วยมาแล้วเราก็ สับประมาณนี้นะครับส่วนนี้เราจะ นำไป ใช้ในการหมักจุลินทรีย์ครับนอกจากหน่อกล้วยที่เราเตรียมแล้วจะต้องเตรียมตัวกากน้ำตาลหนึ่งลิตรแล้วก็ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่หาได้ง่ายนั่นก็คือนมเปรี้ยวยาคูหรือว่าเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับอีกหนึ่งขวดแล้วน้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับณตอนนี้เราก็สับกล้วยให้เป็นชิ้นๆก่อนที่จะนำลงถังหรือว่าลงแกลลอนก่อนนะครับการสับก็ไม่ต้องสับชิ้นเล็กเท่าไหร่นะครับสับชิ้นพอประมาณ เอา ทั้งรากกล้วยทั้งตัวต้นกล้วย ตัว แกนกล้วยนะครับก็เอาไปทั้งหมดเลย หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หอบ ต้นกล้วย รากกล้วยแกนกล้วยทั้งหมดที่เราสับลงในแกลลอนที่เตรียมไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว กากน้ำตาล หนึ่งลิตรนะครับ เติมลงไปเลยครับแล้วก็เป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์ยาคู หนึ่งขวดครับ ตัวกากน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งจุลินทรีย์จากยาคูแล้วก็จุลินทรีย์จากหน่อกล้วยเราจึงต้องเติมน้ำตาลหรือว่ากากน้ำตาลทุกครั้งเมื่อมีการหมักหรือว่าเร่งการย่อยสลายนะครับ ต่อไปเป็น น้ำสามสิบลิตรนะครับรอบแรกผมจะเทลงไป ยี่สิบลิตรก่อนเพราะว่าแกลลอนของผมเป็นยี่สิบลิตรครับ เราจะเป็นน้ำอีกสิบลิตรครับ หลังจากนั้นใช้ไม้กวนๆให้ เข้ากันแล้วก็นำฝาปิดมาปิดให้สนิทนะครับโอเคครับหลังจากที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะหมักด้วยกันสองสัปดาห์นะครับระยะนี้เราอาจจะใช้เทปกาวปิดฝากับตัวถังให้สนิทเพื่อป้องกันตัวแมลงลงนะครับหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เปิดกวนสักหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะครบสองสัปดาห์หลังจากครบสองสัปดาห์เราก็กรองเอาตัวกากให้เหลือเฉพาะน้ำแล้วน้ำที่เราได้มาก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราก็สามารถนำไปต่อยอดในการใช้งานหรือว่านำไปหมักปุ๋ยหรือว่าทำอาหารจานด่วนได้เลยนะครับ สำหรับการเก็บนะครับเมื่อเรากรองเอาน้ำแล้วเก็บใส่แกลลอนหรือว่าใส่ขวดในช่วงแรกจะมีแก๊สค่อนข้างมากก็ให้มันระบายแก๊สออกบ้างสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งโดยประมาณครับเมื่อทำเสร็จแล้วจะเก็บได้ประมาณหนึ่งปีนะครับแต่ว่าท่านใดที่ไม่มีเวลากรองเอากากออกเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าอย่างช้าที่สุดก็ไม่ควรเกินหนึ่งเดือนควรจะกรองเอาตัวกากของหน่อกล้วยออกนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเปื่อยยุ่ยแล้วมันก็จะผสมเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อนำไปใช้มันก็จะอุดตันหัวฉีดนะครับฉะนั้นก็แนะนำว่าประมาณสองสัปดาห์หรือไม่เกินหนึ่งเดือนให้กรองเอากากออกเหลือเฉพาะน้ำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับเก็บได้ประมาณหนึ่งปีนะครับทีนี้วิธีใช้ถ้าท่านใดนำไปใช้กับตัวพืชนะครับก็สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรทางใบ สี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรทางดินหรือว่าจะผสมเข้มข้นพ่นลงดินก่อนที่จะเตรียมปลูกพืชจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะครับหรือจะนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปต่อยอดผสมเป็นปุ๋ยหรือว่าผสมไปรดกองปุ๋ยเพื่อเร่งการย่อยสลายก็ได้เช่นกันครับฉะนั้นหน่อกล้วยที่มีบริเวณรอบบ้านเนี่ยเราก็สามารถนำประโยชน์ของมันมาใช้ในการหมักเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ สรุปเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ เราจะใช้ต้นกล้วยที่สูงประมาณเมตรกว่าๆไปถึงสองเมตร ขุดเอารากติดมาด้วย แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดให้ดินออกนะครับ เราสับหน่อกล้วยลงไปในถัง เติมกากน้ำตาล เติมยาคู แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ น้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ของยาคูนะครับ แล้วก็เมื่อหมักครบสองสัปดาห์กรองเอากากออกเหลือเฉพาะน้ำก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ